สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม KwebS ครับ อยู่กับเกม Defense Derby ปกติแล้วเนี่ย ถ้าใครยังไม่ถึง rank Gold เนาะพวก rank Silver อะไรเงี้ย เวลาเราเล่น rank เนี่ย ที่ 3 ที่ 2 ที่ 1 เนี่ย rank จะบวกเนาะแต่ว่าพอเป็น rank Gold แล้วเนี่ย ที่ 3 rank จะลดแล้วนะครับถ้าใครได้ที่ 3 อะไรเงี้ย rank จะลดลงนิดนึงนะ อาจจะลดไม่เท่าที่ 4 แต่ว่าก็ถือว่าลดลง ต้องได้ที่ 1 กับที่ 2 เท่านั้น แล้วพอมาเกมนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเอ้ย ผมเริ่ม เหนื่อยๆอ่ะอยากไปพักอยากไปนอนครับ เล่นตอนสลึมสลือง่วงๆอะไรเงี้ยนะ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เราเอาแค่ที่ 2 พอ แล้วผมจะเล่นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันครับ มาครับ เราอยู่กันที่โก3นะ มีมนุษย์ถึง 3 คนครับ แล้วก็มีสัตว์ป่า 1 คน เป็นมอนตัวใหญ่หมดเลยนะ เราได้ damage ค่อนข้างดีครับ มีตัวตีเดี่ยว มีตัวตีหมู่นะ แต่ไม่มีซีซีครับ มีพลาดินตีฮิตหนึ่งครึ่งหลอดแล้วนะ สุด แถมตันนิดนึงด้วยครับ เราเคลียร์ได้คนแรกนะ แต่ว่า wave แรกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เคลียร์กันได้หมดครับ ถ้าตัวไม่แย่จริงๆนะ
Don't have any money, give me milk.
อย่างแบบบางคนได้ซีซีพร้อมกับตัวแบบ damage ต่ำๆอะไรเงี้ย เคลียร์ไม่ไหวก็มีนะ ใส่10ไปเพราะว่ามันไม่ใช่เผ่าเรานะครับ
Lowly insects.
ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาจะใส่แบบ11กันทุกคนหรือเปล่าไง ผมก็เลยใส่10ไป อันนี้3ตัวนี้น่าจะประคองเกมไปได้ จนถึง wave บอสเลยนะ เราอาจจะไม่ได้ต้องประมูลสู้เท่าไหร่ครับ ถ้าตัวไม่ได้แบบดีมากๆอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าตัวต่อไปเป็นพลธนูเหรอ
Give me a quest.
พลธนูผมว่า ผมใส่สัก12แล้วกันไหม เผื่อทุกคน12ครับ ตัดตังค์เขาด้วยนะ หรือไม่ถ้าสมมุติว่าคนขวาเขาไม่อยากให้เขา13เราก็ได้ที่2แน่นอนนะ โอเคเขาไม่ให้ครับ
Lowly insects.
มาได้ที่ 2แล้วก็ขึ้นเป็น chip lead นะ Derby chip lead ครับ ตังค์เยอะสุด ตัวต่อไปเป็นสายเวทครับ นักเวทฝึกหัดนะ ไม่แย่ไม่แย่เราเอามาได้นะ ได้มาครับ มอนเริ่มอึดขึ้นแล้วเห็นไหม แต่ว่าเราก็น่าจะยังเคลียร์ไหวครับ พลาดิน สุดจริงๆนะตัวนี้
If I win, do I get a scholarship?
จะไม่สุดก็ wave ที่มอนเยอะๆเท่านั้นครับ อันนี้ผมใส่แค่ต่ำๆพอนะ หรือว่าใส่เยอะไปเลยดี ใส่เยอะไปเลยก็ได้ครับ เผื่อเขาตัดกันนะ โอเค
All right, let's go.
เพราะว่าผมรู้สึกว่าคนซ้ายก็น่าจะอยากได้ครับ เป็นเมอร์แฮมเหมือนเราเนาะ
Let's go.
โอเค ผมวางแบบนี้แล้วกันนะ ให้พาลาดินมาตันตั้งแต่แรกเลยครับ มันเป็น wave บอสเนาะ เราก็กด skill ไปเลยครับ โอ้โหแล้วบอสมันผลักกวนเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันเดินไปทางขวา มันผลักตัวเรามาฝั่งซ้ายหมดเลยนะเมื่อกี้ เกือบแย่ครับ ถ้าเราไม่กด skill นะ อันนี้ผมวาง3ตัวกลางแบบนี้ให้ได้ buff เวทไปเลยนะ จริงๆอยาก buff ให้นักเวทฝึกหัดเหมือนกันครับ แต่ว่า ตัวมันตีเบา เอ้ยไม่ใช่ ตัวมันตีใกล้ มันตีแรงแต่มันตีใกล้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามายืนกลางกับเมอร์แฮมแบบนี้ไม่ได้นะครับ
My swimming lessons are a teensy bit expensive.
โอ้ เมอร์แฮมคนซ้ายที่ไม่ใช่ผมเนี่ยเขาใส่เงือกน้อยของเผ่าพูดมาด้วยแฮะ ผมใส่8พอนะ โอเค
Ugh, this is infuriating.
จริงๆน่าใส่9เหมือนกันนะ นะครับ ตัวนี้ประกองทรงได้ยาวๆเลยนะ อยากได้นักเวทผูกขาเหมือนกันจะได้ครบ6ตัวนะ แล้วเราสามารถเล่นแค่6ตัวนี้ไปได้ยาวๆเลยนะครับ ผมเกลียดจังหวะแบบนี้มากเลยรู้ป่ะ <laughs> จังหวะแบบ มอนมันจะตายอยู่แล้วแต่มันพอมันโกรธอะแล้วมันวิ่งเร็วกว่าตัว unit เราอะคือ unit เรามันตีแล้วนะ แต่ว่ามอนมันวิ่งแบบวิ่งเร็วกว่าที่ unit เราตีแล้วมันก็ไม่ตายสักทีครับ โอเค ผมยังพอเดาถูกอยู่ว่าเขาน่าจะใส่เยอะนะ พอเล่นๆมาผมก็ขี้เกียจ คิดเยอะในตอนประมูลเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ คือถ้าอยากเอาชนะมากๆเราก็เล่นแบบซีเรียสได้ใช่ไหม แต่ว่าผมว่าผมเล่นเกมนี้แบบชิลๆดีกว่าครับ มันปวดหัวนะ บางคนเขาคิดเหมือนแบบเฮ้ยต้องตัดตังกันต้องตัดตัวกันอะไรยังไงแบบจริงจังเอาชนะเลยอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งก็ เป็นเรื่องที่ดีครับ ถ้าต้องการไต่แรงแต่ผมว่าผมไม่เอาขนาดนั้นแล้วกัน ผมใส่14นะอันนี้
All right, let's go.
เพราะ ว่า ผมว่าเราน่าจะบังคับให้2คนที่ยังไม่มี3ดาวเนี่ย ตายก่อนเราได้ครับ ก็เลยให้เขา3ดาวไปด้วยนะ จริงเราสามารถตัดได้แหละ แต่ว่า เอาแบบนี้แล้วกันครับ เหมือนจะโยนเกมหน่อยๆนะ แต่ว่าเรามั่นใจว่า6ตัวไม่ใช่ถึง5ตัวเนี้ย เราไหวไง ถ้าไม่นับไอ้นักรบไวกิ้งอะ เมจ5ตัวนี้เราไหวนะ สายเวท โอเค ได้นักรบไวกิ้งมาครับ อัพดาวไปเลยนะ โอเค วางแบบนี้แหละ นักรบไวกิ้งตีก่อนไปเลยนะ แล้ว damage ที่เหลือเราอยู่กับสายเวทสองคนครับ นักเวทสุภาพกับนักเวทอัคคีนะ แล้วคนซ้ายน่าจะตายแล้วครับ เหมือนที่ผมบอกนะพอผมให้3ดาวคนขวาไปเนี่ย เขาจะเคลียร์ wave ได้เร็วมากใช่ไหมพอเขาเคลียร์ wave ได้เร็วมากเนี่ย คนอื่นๆจะเคลียร์ไม่ทันนะครับ
And a nose.
อันนี้ผมว่าเขาน่าจะเดาว่า เราจะใส่ต่ำๆเหมือนกันนะ เราใส่สูงแฮะ
Ugly insects.
จริงๆเนี่ยเขาเห็นเงินคนขวาต่ำๆใช่ไหมเขาไม่จำเป็นต้องใส่สูงครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวที่ผมอยากได้เนาะแล้วก็ คนขวาเนี่ยที่อาจจะเอาไปเล่นได้ก็อาจจะก็ไม่มีตังค์ประมูลสู้อะไรเงี้ย แต่เขาอาจจะมองว่าแบบเขากลัวโดนตัดตัวมั้ง เพราะว่ามอนเริ่มเข้าบ้านเขาแล้วนะครับ เลือดเขาลดละ โอเค เรากด skill ไปเลยแล้วกันเนาะ skill มันตอนกด skill มัน bug ๆใช่ไหม ไม่รู้ว่า ผมจอผมเป็นคนเดียวหรือว่าภาพที่อัดก็เป็นเหมือนกันนะ อันนี้ผมใส่8แล้วกันครับ โอเค ได้ตัวมาแบบถูกๆนะ อย่างที่บอกครับคนอย่างคนกลางเนี่ย ตัวนี้เขาไม่ได้อยากได้ใช่ไหม เขาก็ไม่จำเป็นต้องใส่สูงอยู่แล้วครับ ก็ใส่แค่ต่ำๆนะ โอเค ผมเอานักดาบมาตรงนี้เพราะว่า ตัวไวกิ้งมันไม่ได้ติดบ้าคลั่งเนาะ แล้วมันเป็นมอนจำนวนเยอะครับ มอนหมู่ นักดาบจะดีกว่านะ เฮ้ย อันนี้วางยาพิษตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ยังไงผมว่าเราน่าจะได้ที่2นะ
No, I like ice better. <laughs>
อันนี้ ผมใส่สัก12แล้วกันครับ 13เลย 14เลย <laughs> เพราะว่า
Let's go.
คนกลางเนี่ยเขาน่าจะคิดว่าเราไม่ใส่สูงกันแล้วใช่ไหม ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ใส่สูงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ ไม่ใส่สูงเหมือนกันนะ แต่ว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ เราตัดตัวเขาครับ ไม่ให้เขามีตัวสโลนะ ตัวนี้เป็นตัวสโล ไม่ใช่ตัวสโลนี่ ตัวตันเลยแหละ เป็นตัวตันของเผ่าสัตว์ป่านะ เรียบร้อยครับ เราได้ที่2แน่นอนแล้วนะ นี่ครับ เล่นแค่พอให้ได้แต้มนะ เพราะว่าเกมนี้ตอนเล่นเนี่ยผมเหนื่อยนะ หมายถึงร่างกายอะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าเหนื่อยกับเกมนะ หมายถึงร่างกายมันเหนื่อยๆอะไรเงี้ย ก็เลยอยากไปพักแล้วครับ รู้สึกว่าเล่นเล่นเล่นแบบ ตรงๆอะไรเงี้ย แล้วพอเห็นโอกาสว่าตัดตัวอีกฝ่ายได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็ตัดมาเลยครับ แล้วเขาก็จะได้ที่2 เอ้ยไม่ใช่ เราก็จะได้ที่2แบบแน่นอนนะ ให้คนขวา3ดาวไปแล้วเราก็ตัดตัวคนกลางเนาะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเล่นที่สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ก็คือเราก็เอาแค่ที่2ครับ ถ้าสมมุติเรารู้สึกว่า เอ้ย มันมีคนที่ดวงดีมากๆ เขาเรียกอะไร ได้ตัวที่ดีมากๆ ได้ตัว3ดาว ได้ตัว2ดาวไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยเนาะ แล้วมอนเนี่ยไม่เข้าบ้านเขาเลยครับ เราก็จะสามารถเล่นแบบนี้ได้นะ เอาแค่ที่2ครับ ตัดตัว คนที่เหลืออยู่ที่3ที่4อะไรเงี้ย ให้เขาออกไปก่อนเราอะไรเงี้ย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะ ก็ แล้วแต่คนจะเล่นแหละเนาะ แต่ว่าผมมองว่าบางเกมเนี่ยเราไม่สามารถแข่งกับที่1ได้จริงๆครับ จากที่เล่นมานะ บางทีแบบโอ้โหตัวเขาแบบสุดจริงๆอะ ตัวคอมโบไม่มีใครไปขัดเขาเลยนะ ตัวเราเองก็ไปขัดเขาไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหเขานี่คอมโบครบเซตเลยครับ และถ้าสมมติว่าเรายังดื้อดึงว่าเอ้ยเราจะเล่นแค่เพียงแบบคอมโบของเรา เราจะเล่นแค่ตัวที่เราต้องการอะไรเงี้ย บางทีคนอื่นๆเขาก็ ประมูลได้ตัวที่เขาต้องการเหมือนกัน แล้วเขาก็จะได้ที่2 แล้วถ้าเราได้ที่3ที่4แรงเราจะลดเนาะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราก็อาจจะเอาที่2ก็พอครับ แต่ว่าแรงที่สูงไปกว่าแรงโกเนี่ยผมไม่รู้ว่าที่2เนี่ยจะยังได้แต้มเท่าไหร่นะ อาจจะแบบไม่ได้แต้มหรือว่าได้แต้มแค่นิดเดียวไม่คุ้มค่ากับการเล่นอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ ใครรู้ก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์มาบอกกันได้นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วย คลิปสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ